สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ ขอเรียนเชิญครับ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ เป็นความสำเร็จที่ทำให้พระสัญญาของพระเจ้าไม่ผิดพลาดเลยเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าสัญญาทุกประการมีความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องเห็นไหมครับ ประการที่สองครับ เอสรานั้นยังย้ำเน้นถึงหัวข้อพันธสัญญาที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นก็คือว่าพระเจ้าประทับอยู่เป็นพิเศษในพระวิหาร พี่น้องครับเมื่อเรามาถึงพระวิหารของพระเจ้าพี่น้องสัมผัสถึงการประทับอยู่เป็นพิเศษของพระเจ้าหรือเปล่า จากเสียงร้องที่เราร้องสรรเสริญพระเจ้าจากคำอธิษฐานที่เราสารภาพบาป จากสิ่งต่างที่เรานำมาถวายพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราบอกว่าเรามานมัสการพระเจ้าต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงและจิตวิญญาณและความจริงการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนั้นคือการถวายตัวครับ ถวายชีวิตของเราให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์เราได้ทำตรงนั้นหรือเปล่าครับ เราได้สัมผัสถึงการประทับอยู่เป็นพิเศษของพระเจ้าแตะต้องชีวิตของเราหรือเปล่าครับ สิ่งหนึ่งครับที่เอสราย้ำเน้นว่าการประทับอยู่เป็นพิเศษของพระเจ้า พวกคนยิวนั้นต้องเข้าถึงได้ พวกคนยิวต้องเข้าถึงได้ และนี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับเราในทุกวันนี้เหมือนกันว่าเราได้เข้าถึงการประทับอยู่เป็นพิเศษของพระเจ้าในพระวิหารของพระองค์เอสรานั้นได้บันทึกไม่เพียงแต่การเข้าถึงเป็นพิเศษ การประทับอยู่เป็นพิเศษแต่เอสรายังบันทึกถึงการรื้อฟื้นการระบบการถวายบูชาที่พระเจ้าตั้งขึ้นในสมัยโมเสส เมื่อเขาสร้างพระวิหารแล้วสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ก็คือหัวใจของพระวิหารนั่นคือการนมัสการพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาถึงพระวิหารเราต้องเข้าถึงการที่เราจะถวายบูชา ถวายบูชาด้วยความหมายที่ว่าพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาที่ได้ถวายแล้วบนไม้กางเขนครับ หรือเมื่อเข้ามาถึงเครื่องถวายบูชานี้เองพี่น้องครับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูนั้นเป็นโฟกัสหรือเป็นจุดเน้นหลักในการนมัสการพระเจ้าพระเยซูเองนั้นพระองค์ทรงเป็นจุดเน้นหลักในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าความรอดที่เราได้จากการที่เราเชื่อมั่นศรัทธาในพระเยซูนั้นก็เป็นจุดเน้นหลักในการที่เราสำนึกพระคุณและขอบพระคุณพระเจ้า ในการที่เราจะสารภาพบาปทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาจากการสำนึกในพระคุณของพระเจ้า เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นหัวใจของการเข้าถึงการประทับพิเศษของพระเจ้านั่นคือการสำนึกพระคุณของพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับในห้องเรียนและวีผมเนี่ยหัวข้อพิเศษตรงกับที่วันนี้ผมเทศนาเลยครับก็คือว่าการสำนึกในพระคุณของพระเจ้าและพี่น้องก็ได้มีโอกาสแบ่งปันกันครับว่า ในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้านะครับคนที่มาเรียนเนี่ยได้ไปถึงหัวใจของการสำนึกพระคุณของพระเจ้าคือการทรงไถ่ ชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าให้กับเราบนไม้กางเขนนี่แหละครับเมื่อเราเชื่อศรัทธาในพระองค์เราได้การยกโทษบาป เราได้การไถ่เนี่ยครับคือการสำนึกพระคุณของพระเจ้าการสำนึกพระคุณของพระเจ้าทำให้เราสามารถจะเข้าถึงการประทับพิเศษของพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้าได้ นั่นนำมาซึ่งความยินดีความชื่นชมยินดีความเบิกบานใจของผู้คนในสมัยเอสราเมื่อเขาเข้ามาถึงการประทับพิเศษของพระเจ้าแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือสันติสุขความชื่นชมดีการเบิกบานใจแต่พี่น้องครับแต่ มันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น พอหลังจากที่เซโรเบลสร้างพระวิหารเสร็จนะครับนะ ไม่เพียงไม่กี่ปี พระวิหารก็ถูกทิ้ง ถูกร้าง เหมือนกับจะสร้างไม่เสร็จคือคล้ายๆกับว่าคือสร้างแล้วเนี่ยยังเป็นเฟส1เฟส2เฟส3เนี่ยยังไม่สร้างเสร็จเฟสที่3เฟสสุดท้ายเนี่ย เขาก็ถูกทิ้งไป ภารกิจก็เลยมาถึงเอสราและเนหมีครับ เอสรามาเพื่อที่จะรื้อฟื้นบูรณะระบบการถวายบูชาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อเอสรานั้นได้เข้ามาถึงเยรูซาเล็มสิ่งที่เขาสังเกตประการแรกนะครับก็คือว่าการนมัสการพระเจ้านั้นถดถอยไป นะครับ และการนมัสการไม่เพียงแต่ถดถอยเท่านั้นเองสิ่งที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็คือ การประนีประนอมทางด้านจิตวิญญาณครับ การประนีประนอมทางด้านจิตวิญญาณนี่คือหัวข้อที่3ขอเปลี่ยนสไลด์ด้วยนะครับ การประนีประนอมทางด้านจิตวิญญาณเกิดขึ้น โดยการทำอะไรครับ โดยการทำอะไรครับ พี่น้องลองคิดดูนะครับ โดยการที่เขาแต่งงานกับหญิงต่างชาติ การแต่งงานกับหญิงต่างชาติเนี่ย ทำให้เกิดความถดถอยของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของทั้งประเทศเลยนะฮะ เพราะอะไรครับเพราะนั่นคือปัญหาที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโมเสสได้ระบุไว้ชัดเจนในธรรมบัญญัติของพระเจ้าว่า คนอิสราเอลนั้นจะต้องแต่งงานกับผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันก็คืออิสราเอลด้วยกัน นะครับการแต่งงานข้ามชนชาติเป็นการปฏิบัตินอมทางด้านจิตวิญญาณเป็นการกลับไปสู่ความบาปเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้หญิงต่างชาตินั้นนำรูปเคารพนำความเชื่อนำทัศนคติต่างๆที่ไม่มีพระเจ้า การกราบไหว้รูปเคารพอัจเชราต่างๆที่เข้ามานะครับในประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ทำให้เกิดการกบฏลูกหลานไม่เชื่อพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับจากการเป็นผู้นำของเอสราเขาสังเกต ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้เกิดขึ้นทำให้ประชากรของพระเจ้าถดถอย การให้ระบบการถวายบูชาของพระเจ้าถดถอย ทำให้พวกเขานั้นร้อนรนเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เนี่ยครับ บันทึกไว้ในพระธรรมเอสรานะครับหนังสือเอสราพี่น้องกลับไปก็ไปอ่านได้ จนกระทั่งพี่น้องครับในที่สุดก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายครับบทเรียนที่4เรียกว่าพวกเขานั้นได้ยอมรับและฟังเอสราครับ หลังจากที่เอสรานั้นสังเกตเห็นสิ่งที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอสราก็คือว่าเขาก็ได้อธิษฐานนำเรื่องนี้นั้นไปถามกับพระเจ้าว่าจะทำยังไงดี พระเจ้าไม่ได้ไปเป็นนอมกับเรื่องนี้เลยเพราะอะไรครับเพราะจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอิสราเอลนั้นล่มสลายก็คือพระต่างชาติพระต่างชาติรูปเคารพการนมัสการพระเจ้ารูปเคารพทั้งสิ้นพี่น้องครับจากตรงนี้นี่เองพระเจ้าได้เรียกร้องการกลับใจใหม่ และรับการไถ่บาป พี่น้องครับ ในพระธรรมเอสรานั้นถ้าเราบอกว่า อะไรเป็นหัวใจของเอสรา ในหนังสือเอสรานั่นคือหัวข้อที่4นี่แหละครับคือชนชาติที่กลับใจใหม่และรับการไถ่ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการกลับใจใหม่รับการไถ่นั้นมีอยู่3ประการประการแรกครับ คือเราต้องยอมรับว่าพระเจ้าครอบครองสูงสุดอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าสูงสุดเหนืออำนาจทั้งหมดทั้งปวง นั่นคือการที่พี่น้องครับผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับว่ารัฐบาลของทุกๆประเทศเนี่ยพระเจ้าครอบครองหมด ฉะนั้นการขึ้นสู่อำนาจ ของมหาอาณาจักรทั้งหลายก็อยู่ในการครอบครองของพระเจ้า เพราะฉะนั้นการครอบครองสูงสุดเหนืออาณาจักรทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนั้นทำให้เราเห็นว่า เราต้องกลับใจเพราะพระเจ้าไม่เคยผิดพลาด พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งที่จะบอกว่ามันไม่จริงมันไม่ใช่ เพราะอะไรครับเพราะว่าจากประสบการณ์ของอิสราเอลทั้งประเทศตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้นพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่ ต้องเชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้นงั้นการแต่งงานกับหญิงต่างชาตินั้นพระเจ้าห้ามทันที สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับหลังจากที่พวกกลับใจแล้วพระเจ้าก็อวยพรพี่น้อง พระเจ้าอวยพรเขาพระเจ้าก็นำชีวิตของเขาต่อไป นั่นคือการ กลับใจและพระเจ้ารักษาใครรักษาชนชาติเขาจากประเทศทั้งหลาย ที่เป็นอาณาจักรที่เกิดขึ้นตามมาครับ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะว่าพระเจ้าครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างสูงสุดเหนืออาณาจักรทั้งหลายและวัตถุประสงค์ระดับโลก ของพระเจ้าก็คือว่าทำให้เราเห็นว่าในที่สุดแล้วพระเจ้าจะครอบครองทุกสิ่งอย่างในโลกนี้เองด้วยพระองค์เองนะครับในอนาคตนั่นคือจุดประสงค์ระดับโลกของพระองค์แสดงว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับเราจะต้อง มีความจงรักภักดี ต่อการเมืองของพระเจ้าพี่น้องครับการเมืองของพระเจ้านี่สำคัญเพราะพระเจ้าจะเอาใครขึ้นอยู่ที่พระองค์นะครับ พระเจ้าจะให้ใครตกก็อยู่ที่พระองค์ฉะนั้นตรงนี้ครับในการยอมรับตรงนี้เป็นการแสดงความจงรักภักดีที่เรามีกับพระเจ้าของเราเป็นอันดับแรก นะครับประการที่สองครับ การกลับใจและการไถ่บาปนั้นทำให้เรามีมุมมองต่อความทุกข์ยากลำบากแตกต่างกันออกไป พี่น้องครับการกลับมาบูรณะฟื้นฟูประเทศชาตินะครับ ครั้งหลังจากอาทิตย์หน้าเนี่ยนะจะมาดูว่าเนมีนั้นเขาอย่างไงบ้าง ความทุกข์ยากลำบากนะครับในการฟื้นฟูบูรณะประเทศเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ และผลจากการที่เขาจะเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยก็ส่งผลว่าไม่ใช่ง่ายเลยที่เขาจะเดินตามความเชื่อนี้ ไม่ใช่ง่ายเลยที่เขาจะรักษาสัญญาของพระเจ้า ไม่ใช่ง่ายเลยที่เขาจะรักษาสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าคุณต้องทำอย่างนี้ พี่น้องครับจากตรงนี้นี่เองที่เราเห็นนะครับว่า เราต้องการความมั่นใจ เราต้องการความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงกระทำอย่างมีชัยชนะและมารซาตานจะพ่ายแพ้ในที่สุด เพราะฉะนั้นศัตรูของพระเจ้านะครับจะพ่ายแพ้ในที่สุดสิ่งที่พระเจ้าไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้นในชนชาติของพระเจ้าจะถูกหยิบยกออกไปในที่สุดเพราะฉะนั้นหนังสือเอสราแสดงให้เห็นว่าไม่เพียงแต่อำนาจอธิปไตยของพระเจ้าเท่านั้นขยายไปรวมถึงความทุกข์ทรมานที่ชนชาติของเขาจะได้รับด้วยความภาคเพียรพยายามที่จะสร้างประเทศของเขาขึ้นมา ไม่มีอะไรที่ได้มาด้วยความง่ายดายนะครับ เพราะฉะนั้นการเสริมสร้างชีวิตของเราเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราต้องพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้าเราจะมีมุมมองความทุกข์ต่างออกไป เพราะอะไรครับเพราะว่าความทุกข์นั้นทำให้เราเกิดความอดทนความอดทนนั้นทำให้เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ พี่น้องการที่เราจะต่อสู้กับหลายๆอย่างในชีวิตของเรานะครับมันไม่ใช่เป็นการง่ายดายนะครับ การที่เราจะกลับใจจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นบาปที่เราเสพติดอยู่ก็ไม่ใช่เป็นการง่ายดาย การที่คนคนหนึ่งจะ มากลับใจใหม่มารับชีวิตนิรันดร์แล้วก็มาถึงการรับใช้พระเจ้าที่ถูกต้องนั้นไม่ใช่ง่ายดาย ชีวิตของเราเนี่ยต้องผ่านอุปสรรคมากมาย นะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือความเชื่อและความเชื่อตรงนั้นเป็นความไว้วางใจทำให้เราเกิดความกล้าหาญกล้าหาญที่จะต่อสู้กับความอธรรม กล้าหาญที่จะต่อสู้กับความบาป กล้าหาญที่จะต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง และกล้าหาญที่จะต่อสู้กับความทุกข์ยากลำบากด้วยความอดทนครับ นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ประการที่สอง พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเอสราบทที่5ข้อที่5นะครับเป็นพระคัมภีร์ที่หนุนใจเรา แต่พระเนตรของพระเจ้าเฝ้าดูประชากรของพระองค์ แม้ในขณะที่พระองค์ยอมให้ศัตรูของพวกเขาต่อต้านพวกเขา พระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับแม้ในขณะที่พระองค์ทรงยอมให้ศัตรูต่อต้าน พวกเขา เห็นไหมครับว่าพระเจ้าทอดพระเนตรประชากรของพระองค์พระองค์เฝ้าดูครับ พระองค์จับจ้องประชากรของพระองค์และ มองดูเขาขณะที่ศัตรูของเขาเนี่ยกำลังโจมตีเขาอยู่ ขณะที่ศัตรูเขากำลังต่อต้านเขาอยู่ ขณะที่เขา เห็นความทุกข์ยากลำบากที่อยู่ข้างหน้า พระเจ้าเฝ้ามองดูอยู่ เขาเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆวิกฤตต่างๆในชีวิตพระเจ้าก็เฝ้าดูชีวิตของเราเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นตรงนี้นี่เองเนี่ยนะครับโปรดอย่าลืมว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมรสุมวิกฤตความขัดแย้งอะไรต่างๆทุกอย่าง เป็นไปได้ครับที่พระเจ้าจะให้เรากลับใจใหม่ กลับใจใหม่จากบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยผิดพลาดมา ฉะนั้นตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าในพระธรรมเอสรานั้น ทำให้เราเห็นว่าภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไร พี่น้องรู้ไหมครับว่าเอสราบันทึกว่าภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่คุกคามชนชาติอิสราเอลคืออะไร ก็คือ ภรรยาของเขาที่เป็นคนต่างชาติ คนที่อยู่ในครอบครัวของเขาเองนี่แหละครับ ด้วยเหตุนี้ สิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับเวลาที่ทุกท่านอ่านพระธรรมเอสราเนี่ย เขากลับใจในลักษณะไหนรู้ไหมครับ เขากลับใจแบบเชื่อพระเจ้าสุดๆเลย พี่น้องครับ พระคัมภีร์เอสราบันทึกว่า พวกเขาทิ้งผู้หญิงต่างชาติหมดเลย ให้กลับบ้านไปเลยครับ แต่ไม่ได้ให้กลับบ้านตัวเปล่านะครับ ในให้ทรัพย์สมบัติอะไรให้เขาจะดำรงชีพอยู่ได้ นั่นคือสิ่งที่ หลายคนก็ถามผมว่าอาจารย์แล้วเราต้องทิ้งอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับผมบอกว่าไม่ใช่ละ เพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยปกป้องเราไว้นะครับ พระเจ้าให้เรามีโอกาสที่จะเป็นพยานให้กับคู่สมรสของเราอย่างยิ่ง อย่างยิ่งหมายความว่าอย่างแรงนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันไม่ใช่ไปทิ้งคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า นะครับแต่เราต้องยอมรับเขาโอบกอดเขาให้เข้ามาสู่ครอบครัวและความรักของพระเจ้าครับนั่นต่างหากที่พระคัมภีร์ใหม่สอน ฉะนั้นตรงนี้เองเราเห็นความแตกต่างกันระหว่างพระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่ แต่ว่าสิ่งที่ เหมือนกันก็คือ ต้องตัดทิ้งใจของเราครับ ใจของเราที่เป็นสองจิตสองใจใจของเราที่ประนีประนอมฝ่ายวิญญาณแต่เมื่อเราอยู่ในทางที่ถูกต้องเชื่อฟังพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะอวยพรคู่สมรสของเราพระเจ้าจะฟื้นฟูชีวิตของพวกเรา อย่าลืมนะครับพระเจ้าเฝ้ามองดูขณะที่ศัตรูความทุกข์ยากลำบากอะไรต่างที่โจมตีชีวิตเราพระเจ้ากำลังเฝ้ามองดูเราอยู่ครับพี่น้อง นั่นทำให้เราจะสัมผัสความรักของพระเจ้าพระคุณแห่งความรอดของพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับกลับมาเป็นบทสรุปในเช้าวันนี้ พระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นพระวิหารหลังใหม่ครับ ในพระคัมภีร์นะครับยอห์นบทที่1ข้อ14บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระวาทะของพระองค์นั้นสถิตอยู่ท่ามกลางเรา นะครับเชิญอ่านพร้อมกันดีไหมครับพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตร พระเยซูคริสต์นั้นก็ทรงเป็นพระวาทะ นะครับและพระคัมภีร์ตอนนี้ สิ่งที่เราเข้าไปไม่ถึงก็คือภาษากรีก ภาษากรีกเนี่ยคำว่าทรงอยู่ท่ามกลางเรานะครับ แปลว่าทรงเป็นพระวิหาร ทรงเป็นพระพลา พระพลาในสมัยโมเสสใช่ไหมครับพระวิหารในสมัยของดาวิดใช่ไหมครับโซโลมอนใช่ไหมครับนั่นคือการทรงสถิตของพระเจ้า ท่ามกลางประชากรของพระองค์ พระเยซูพระองค์เป็นมนุษย์และเป็นพระวิหาร ที่เรานั้นเข้าไปถึงพระองค์ได้และสัมผัส กับการทรงสถิตอยู่เป็นพิเศษ ได้ ดังนั้นพระเยซูเป็นคำตอบครับและเมื่อเราเห็นพระสิริของพระเยซูนะครับ ผู้เป็น ผู้ที่มาจากพระบิดา พระเยซูนั้นบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง ความจริงคืออะไรครับ ความจริงก็คือพระวจนะของพระเจ้า สิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเยซูนั้นก็คือคำสั่งสอนเป็นพระคำของพระเจ้า บริบูรณ์ด้วยพระคุณคืออะไรครับพระคุณนั้นคือ เป็นสิ่งที่เราควรจะ ได้รับหรือเปล่าคำตอบคือไม่สมควรแต่เรายังได้รับโดยที่ไม่เสียอะไรเลยของฟรีครับ เพราะฉะนั้นพระคุณนั้นเป็นอะไรที่ ให้กับเราจากพระเจ้าโดย ความพึงพอใจของพระองค์เองในชีวิตของพวกเรา ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านทางพระเยซู เมื่อพระเยซูนั้นเป็นพระวิหารหลังใหม่และเราสามารถเข้าถึงการประทับพิเศษของพระองค์ได้ นะครับนั่นคือสิทธิพิเศษที่เราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าสามารถเข้าถึงพระองค์ได้ เข้าหาพระองค์ได้นะครับแล้วก็สัมผัสกับการประทับอยู่ของพระองค์ได้ แต่เมื่อเราสัมผัสกับการประทับอยู่ของพระองค์สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนแปลง ผมอยากจะยกตัวอย่างในสมัยโบราณก่อนที่ผมจะจบคำเทศนาในวันนี้ คนที่มีความบาป เมื่อเขาไป เข้าไปถึง ในพระวิหารของพระเจ้า บาปของเขาจะได้รับการยกให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น การให้อภัยที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากการที่ชีวิตของพระเยซูถูกแขวนไว้บนไม้กางเขนการที่สุดของพระองค์และผู้ที่เข้ามาถึงพระองค์นั้นเข้ามาถึงด้วยจิตใจสารภาพบาปขอการให้อภัยโทษจากพระเจ้า แต่ตรงนี้นี่เองครับก็คือเป็นอะไรที่เป็น อธิปไตยนะครับและ พระคุณที่มาถึงชีวิตของเรา นั้นในเช้าวันนี้พี่น้องครับการรับการฟื้นฟูบูรณะ ที่ยิ่งใหญ่คือการกลับใจใหม่ เข้ามาหาพระเจ้าและรับการอภัยโทษที่มาจากพระเจ้า ทิ้ง วิถีชีวิตเดิมๆเสีย ทิ้งสิ่งที่เราเสพติดทิ้งสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำตกต่ำออกห่างจากพระเจ้าเสีย
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่ไถ่ข้าพระองค์หลายออกจากความผิดความบาปนำการคืนดีระหว่างพระเจ้ากับเหล่าข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้เหล่าข้าพระองค์ทุกคน จะสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และปรารณาตัว ในการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับพบกันใหม่วันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
พระเยซูได้ทำลง เจ็บทุกทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระเยซูได้ทำลง เจ็บทุกทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ ฉันจึงยอมก้มกราบลง ต่อพระองค์ ด้วยหัวใจสุขล้น หลุดพ้นจากความบาป วางจิตใจฉันถ่อมลง ต่อพระนาม พระเยซูผู้นั้นที่ไถ่ฉันพ้นความตาย พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ